สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมาที่บ้านแม่เพชรนะครับ บ่ได้มาหาแม่เพิ่นหลายงวดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ แม่เพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่านะครับเนาะ ให้บ่าวเฒ่าไว้เบิ่งนะครับ ตัวเลขของแม่เพิ่นก็เข้า 14 อยู่พี่น้องนะครับ ก็เลยพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเดินทางนะครับ มาหาแม่เพชรนะครับ มารับชมงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับผม คอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ แม่เพิ่นกะอุตส่าห์มีน้ำใจให้แนวทางเฮาได้เบิ่งนะครับ บ่ชอบบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ได้มาหาแม่เพิ่นโดนนะครับ งวดนี้ก็เลยเดินทางมานะครับ บ้านอยู่หน้าบ้านแม่เพชรนะครับท่านผู้ชมครับ ไปฟังนำกัน งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 สัญจรนะครับ แม่เพิ่นจะเน้นจะเด่นตัวใด <laughs> งวดนะครับ คิดฮอดอยู่แม่ งวดที่แล้วเป็นจังไดคือว่าได้คัก
14 ล่าง
14 ล่าง จังว่าคือเข้าคักแท้
เพราะว่าอันเก่งได้อัน 636 นะ
ครับ
มันมาออก 63 เฮ้ย มาสิยากกันคือเก่า 14 ล่าง
ปาด บ่ได้พ้อกันโดน มื้อนี้คือผู้ บัดคือผู้งามแท้แม่
ผู้รู้ตัวไว้เจ๊ ผู้สาวเนาะ
ค่ะ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้ะ
แม่ส่งให้ผมอยู่เด้เนาะ งวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ
ส่งอยู่ ส่งอยู่
แม่ส่งให้อยู่ 14
ส่งให้หลายคนอยู่ เขาก็
เอางวดนี้ได้แล้วบ่แม่
เอ้ย ได้แต่เลขออกปั๊บผมมันสิยาก แต่มันออกคือเก่ามันบ่ยากเด้
ท่านผู้ชม
ค่ะ เลขลาวเขาหกงวดติดล่ะ
โอ้
เลขลาวยังตัวคักยัง
เอารัฐบาลไทยเฮานี่ละแม่
จ้า เหมือนมักเลขลาวเนาะ ช่วงหนึ่งบ่มักได้บาทมันเข้า
เอาท่านผู้ชมนะครับ
เบิ่งไหนเนาะ
พิสูจน์งวดนี้นะครับ
เอานี่ นี่ นี่ นี่ที่ข่อยส่งไปคน
เอางวดที่แล้วที่แม่ส่งให้ผม
นี่ นี่
นี่
อันนี้ล่ะ นี่ล่ะ
นี่ท่านผู้ชม
นี่ล่ะ นี่
งวดที่แล้วแม่เพิ่นก็ส่งให้บ่าวเฒ่าอยู่ เพราะว่ามีไลน์แม่ แม่เพิ่นเอาส่งให้เบิ่งนะครับ ก็โอ้ บอกว่าแม่เข้า 14 เลยตัวนี้บ่ได้มา
มีแค่นี้ล่ะ เพราะว่ามันบ่ได้หลายตัวเพราะว่าข่อยเฮ็ดสูตรเดียว
นี่ นะครับ นี่ อันนี้บ่าวเฒ่าก็เห็นนะพี่น้องเด้อ อยู่ในโทรศัพท์ อยู่ในไลน์บ่าวเฒ่าก็มี กะจังว่าเลยพามาหาแม่ล่ะ พา
นี่ FC งวดนี้บ่ก็คือเก่า
ได้แล้ว
แล้วไป งวดข่อยมันได้ก่อนบ้านเขาอยู่แล้วข่อย
โอ้ เฮ็ดได้เลยนะแม่เนาะ เป็นเลขคำนวณ
สิยากบ่ได้มันเลขฝันเนาะ
<laughs> เป็นเลขคำนวณนะแม่เนาะ
คันว่าคือบางหันจะซื้อตัวอื่น ซื้อ 441 เลขล่าง 08
เอา เดี๋ยวท่านผู้ชม
ตามสูตรมันเด้
ตามสูตรแม่เพิ่นว่าได้แล้วนี่นะครับเนาะ
แล้วแต่เลขออกคุณแล้วก่อนบ้านเขาโหลดไป คนเมาไปซื้อหลายอยู่ <laughs> คันว่า
คือจะได้ตัวเก่าแม่ คือจะได้ตัวเก่า
บ่ฮู้จัก
โอ้
เจ้าจำได้บ่เลขออก 272 แล้วก็เก็งได้ 872 แล้วมา 872
บ่เป็นหยังแม่
บ่าวอันนั้นว่าแม่เพชรคือได้ 72 บ่ฮู้จัก
งวดนี้ละเฮาเอา
นี่ละฟันเลยนี่
ฟันเลยเดี๋ยวเอา
ไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
แม่เขียนให้นะ อันนี้ปากกาอยู่นี่
ว่าเป็นตัวเด้
ว่าตัวติแม่
ใส่แล้วค่อย
ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วแม่เพิ่นว่า
บาดนี้ก็ไปถามซื้อลอตเตอรี่ 14 กับ 44 เด้อบาดนี้ งวดมันหันเนาะบาดนี้ บาดนี้อันเลขอัน 14 หมดแล้วแม่เพชรว่าซั่น โอ้ย เหลือแต่ 44 ก็เลยได้เอา 44
14 เลยบ่ได้ซ้ำลอตเตอรี่
บ่ได้ซ้ำ แต่ความบ่ถืกเด้บางหันก็ โอ้ เขาบ่ซื้อเลขจักบาท
เอ้า ผมนึกว่าแม่ถืกหลายอยู่เด้ เอาใส่ละลอตเตอรี่คือบ่เห็น
ลอตเตอรี่อันใดมันหาบ่เห็น มันอยู่ไส
ในกระเป๋าคือมีแต่เงิน
หาไปหามาบ่พอ
มามีแต่
มีแต่เงิน
นั่นเด้ นั่นเด้ เห็นใบ
บ่มีลอตเตอรี่
ใส่เดี๋ยวก็หามันกัน
นั่นเด้ อยู่มุมนั่นเด้ แม่นบ่
มันคือมุนปุย
นั่น ผมยังว่าผมยังเหลียวเห็นอยู่
ข้อยถ่ายรูปไว้
เออ ตาดี
นี่เด้ นี่เด้
โอ้ เอ้า
ข้อยซื้อสองใบ 08
08 08 ไอ้ของปีที่แล้วมันก็ออก 08 นี่แม่
แม่นบ่
เออ
โอ้ย ปีกายก็ยังได้ 40,000 พุ้น ข้อยเด็ด 08 ล่างปีกาย
ปีกาย 08
วันที่ 1 นี่บ่
แม่น 1 ธันวานี่ปี
สาธุ ออกนี่ก็ไข่
โอ้
โอ้ เอา โอ้ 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 บาดนี้ข้อยแฮงศูนย์นี่เจ้าของ วันที่ 16 พฤศจิกาข้อยถืก 200,000 ตอนข้อยเก็งได้ 40 ล่างนั่น มันก็ออก 40 ล่าง
ของปีที่แล้วบ่ ปีไหน
บ่ ปี 3-4 ปีขึ้นหลัง
3-4 ปีขึ้นหลัง
ปีนี้ข้อยได้ 14 ล่างตัวเดียวนี่ สูตรของมันนั่น ข้อยบ่ได้จักบาทวันนี้แม่ โอ้ย
โอ้ย นี่ จังว่าอยู่ โอ้ย ผมคิดว่าแม่เพชรจะได้หลายด้วยนี่ เพราะว่า เอ้า
บ่ได้ ข้อยบ่ได้ซื้อ
บ่ได้มาหาแม่เพิ่น
บ่ซื้อจักบาทจังเห็น
เลขแม่เพิ่นเข้าตรงๆ เลย
แล้วคนโอนเงินมาให้หลายคนอยู่
<laughs>
คือคักแท้อาจารย์เพิ่นละ ห้วยว่าซั่น ร่องซะแล้ว
14
เพิ่นคุยได้ว่ากับเลขเพิ่นถืก เลขเพิ่นถืก อย่ามา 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 ไปโลด ไปศูนย์โลด
จังว่าเลยบอกว่า เอ้า ไปหาแม่เพิ่นกันนะ บ่ได้มาหาโดนแล้ว
วันที่เท่าไหร่ก็วันที่ ปีกายก็
1
แม่เพชร
แม่นบ่
แม่เพชร เขียนแม่เพชรก่อนแม่ แม่เพชรก่อนครับผม
ป๊าด ปีกายนี่ ข้อยก็ไป ข้อยก็ฟัน ข้อยก็ฟัน 08 ล่างปีกาย บนตัวใดปีกาย แต่ว่า
บน 08 805 ครับ ปีที่แล้ว
โอ้ย นั่น ข้อยยังจ่อคัก ข้อยลืม ข้อยเฮ็ดได้ 805 เลขล่าง 08 เลย
นี่แหละ
นี่ละ เขาเอารอบนี้ละ
แม่เพชร แม่เขียนแม่เพชร แม่เพชร
จ้า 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 ข้อยจำได้แล้วบาดนี้
นี่
ข้อยเก็งได้ อันตอนนั้นข้อยเก็งได้ 655 เลขล่าง 58
ครับ
805 เลขล่าง 08 จบ ข้อยจำได้แล้ว จำได้คัก ข้อยถืก 40,000 ตอนนั้น สาธุ ออกอีกเนี่ย ใคร
แม่เพชร วันที่เสนี
วันที่เท่าไหร่ละบาด 1 วันที่ 1 ธันวา
1 ธันวา
จำได้
สัญจรนี่แม่
มันสิออก 805 นำบ่
จักแล้ว
เอาอีหลีแล้ว
1 ทค 66
บ่ได้พ้อกันโดน โอ้ สวยขึ้นกว่าเก่าเนาะ
งามแม่แล้ว แม่แล้ว แม่แล้วเป็นสาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอ้ย เว้าหยอกกัน
แม่แล้วเป็นสาว เออ 1 ทค 66
1 ทค 66 เว้าหยอกซื่อเด้อ มันก็แล้วเข้าเมื่อวานนี่
บ่แม่
บ่ได้
ให้ผู้ใดเฮ็ดนา ผู้ใดเฮ็ดนาให้
แต่บันสีสุขเฮ็ด
แต่บันสีสุขเฮ็ดให้บ่แม่ จักไร่
โอ้ย นาลูกสาวปลูกต้นไม้ มันเลยเหลือบ่หลาย
ก็เลยให้เจ้ามาเฮ็ด
เออ
เอาแม่ มีบนมีล่างบ่
บนนี่เด้
เอา ให้แม่เพิ่นเขียนให้ นี่ครับ
สูตร นี่สูตรบางหันนี่ ข้อยเฮ็ด ข้อยได้ 990 ข้อย
ตัดสองตัวแล้วก็บนล่างให้นำเลยนะแม่เด้อ อันนี้เป็นบน
ข้อยสิฟันไปตัวนี้ละงวด
สามตัวเขียนไปเลยแม่
441
441
441 เลขล่าง 08 จังซี่บ่
บ่ ใส่ ล่างแม่จึงเขียนทั้งล่างต่างหาก
โอ้ ล่าง
อันนี้เขาเขียนบนก่อน
บนก่อน
44 แล้วมีหยังอีก
กับ 080 080
แม่ก็ตัดสองตัวใส่ข้างๆ ให้เพิ่นนำ
นี่บ่ 41 สิบ่
เออ
41
เออ ครับ ตัวใดอีกแม่
กับ 80
ครับผม และสูตรนี้สูตรหยังแม่ เขียนให้เพิ่นนำ
อันนี้ เขียนให้เพิ่นนำ สูตรมาแต่หม่อง 951 นี่
ครับ
เลขโชคข่อยนี่
เลขแม่ก็เขียนได้เลย เลขโชค
เลขโชค บ่แม่นเลขเก่งเด้อ เลขโชค
เลขโชค
เลขโชคข่อย ของข่อยสูตรประจำข่อย
ครับผม
มันมา 951 ว่าหั่น
เออ
มันก็สิเทียมันมาอีก
เลขโชคแม่นะครับเนาะ
มันสิมาอยู่สามเทียกับมันมามันสิมาสามตัวเรียงกัน
แม่ก็เขียนเลย
045
ครับ
045
โอ้
045
540 ตัวเดียวกันเลยตัวนี้แม่
เออ มันเป็นเลขจังซี่ล่ะ
ตัดสองตัวนำบ่ตัวนั้น หรือแค่นั้น
ให้เขาเจ้าตัดเอาเองโลด
เอาล่าง ล่างแม่ เขียนใส่ตรงนี้ล่าง
ล่างนี่บ่
เออ มันจึงแยกให้เพิ่นเบิ่งง่ายๆ ท่านผู้ชมนะครับ
ล่าง ล่างก็ฟันไป 08 เร็วแล้วเนาะ
จับตัวใดแม่ คือเห็นมีตัวนี้นำ
นี่เด้ 34 กับ 94 สูตรมันเด้
ล่าง 08
34 กับ 94
ครับผม
อันนี้ล่างว่างหันมันมี 44 กับ 41 สูตรหนึ่ง อันนี้มันจังซี่
ผม
มันสิมีจังซี่ล่ะสูตรมันหมดล่ะ
ครับ
ว่าหลายตัวเด้
แค่นี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ เท่านี้ล่ะ
โอ้ เอาแม่ ขีดตัวเน้นให้นะ
ขีดตัวเน้น
ขีดใต้สองซื่อแม่เพชร
ข้อยก็ฟัน 441 นี่แล้ว เพราะว่าปีกายข้อยเก่งได้ 805 อยู่เว้ย เลขล่าง 08
เอ้า <coughs> ลอตเตอรี่ก็เลยได้ 508 นี่เล่นบ่แม่
มันได้ 508 บ่
โอ้ แม่น
โอ้
กับ 08 80 ก็บ่เป็นหยังล่ะครับผม
บ่เป็นหยัง นี่ล่ะข้อยก็สิฟันตัวนี้ล่ะ
ตัวเน้นเลย
นี่นี่นี่ข้อยฟันบนตัวนี้เด้
บน 441
เออ เลขล่าง 08
เลขล่าง 08
นี่ล่ะ
สองตัวเน้นตัวไหนแม่ บน
บนก็เน้นตัวนี้เลยนี่ 441
นี่บ่ เน้นสองตัวเน้นตัวใด
นี่ นี่บนมันมี 080 กับ 441
ครับผม
สูตรของมัน ล่างก็ฟัน 08 ตอนนี้
ครับ
80 กับอันนี้มันคนละอันเด้ นี่ 80 นี่ มันกันนะ ขอเบิ่งกันนะ
80 นี่ได้แม่ มันเข้า 080 บนนะแม่เนาะ
80 เลขสองตัว ก็มันก็เป็นจังซี่ละ คือกันละกับอัน 41 นั่น ข้อยก็ว่าเก่งได้อันหนึ่งอัน
ครับ
41 นี่ จักข้อยเฮ็ดจังได๋ จังมันจังได๋จังซี่
แต่ว่าผมเห็นแหละที่แม่ส่งไปให้ โอ้ บ่ได้มาหาแม่เพิ่นนี่แม่นละตัวนี่สะดอก
แม่นแล้ว
ก็เลยว่างวดนี้
ข่อยแม่นซุงวดเด้ ข่อยแม่นซุงวด
เอา พี่น้องจะปีใหม่แล้ว
ข่อยผิดแต่ 66 เท่านั้นล่ะ
หาได้โชค
มันไป 67 เนาะ มันออก 66
หาได้โชคพี่น้อง หาได้โชคนำแม่เพชรเพิ่นเด้อ สองตัวนี้เน้นทั้งคู่เลยบ่แม่ 41 41 กับ 80 เนี่ย
ก็เน้นเหมือนมันมีเท่านี้
ขีดให้เพิ่นนะ ขีดเด่น บ่ฉีก บ่ฉีก ให้ขีดเน้นให้เพิ่นซื่อๆ แม่
เออ คือกันล่ะกับอัน 655 กับ 805 นั่น
ขีดเด่นไปเลยแม่ เออ ขีดเด่นให้เพิ่นเลย นั่นแหละครับผม แค่นั้น อ้าว นี่ละบาทนี่
เขาคักขนาดว่า ก็มัก 08 ล่างแฮงแฮง จักไงจังนะมักกระดอกกระเดีย
แม่เพชรว่ามัก 08 ล่างแฮงแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ว่างหันก็ 14 บอกเขาขับตลาด เขาเจ้าว่าแล้วก็ไปหลาย ก็บ่ได้
เอาท่านผู้ชม ครับ ถือว่าบ่ได้มาหาแม่เพชรโดนนะพี่น้องเนาะ มางวดนี้ก็เป็นโสดกับสาวสวยสะพรั่ง
อย่าหาว่า
เอาแซว แซวแม่
แล้วตะเบิ่มสิได้
แซวแม่เพิ่นเล่นเพิ่นหัว แซวเล่นแซวหัวพี่น้องนะครับเนาะ ให้เอฟซีเพิ่นได้ยิ้มไปนำนะครับ แม่เพชรเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าท่านใดยังบ่มั่นใจก็เบิ่งไว้ก่อนซื่อๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็
มีเท่านี้ล่ะ
แม่เพิ่นก็อุตส่าห์ตั้งใจให้
แต่ว่าคันสมมุติมันบ่ออกแบบนี้ คันมันออกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น
ครับ
คือ
นี่ครับผม 1 ธันวาคม 2566 นะครับ ชุดบน 3 ตัว 441 081 นะครับ 2 ตัว 41 กับ 80 เท่านั้น เลขโชคแม่เพิ่นเด้อ สมาหางเดียวที่พี่น้อง
หางเดียว
045 540 นี่แม่เพิ่นกลับให้
เพราะว่าซื้อ มันมา 951 ตัวเดียว
งวดนั้นบ่แม่
งวดมันออก
งวด 951 นะ แค่นี้หาผู้ใดมักเลขโชคก็คือชุดนี้ ผู้ใดมักเลขสูตรนี้คือสูตรนี้
เพราะว่าเขาเคยถืกเลขโชคข่อย 40 ครับ ล่างได้กินนะ ข่อยเก่งก็ได้ 40 เลขโชคข่อยก็ 40
อันนี้บ่แม่นเลขสูตรเด้อ เป็นเลขโชค
เป็นเลขโชคของข่อย
เลขสูตรคือทางนี้ เอาอย่าซี้ดู เอฟซีเพิ่นนังว่าบ่าวเฒ่า เว้าซื่อๆก็ได้อย่าซี้ พี่น้องขอโทษขออภัย เอาแคปหน้าจอล่าง
ไป
083494 เน้นคักๆเลย 08 แม่เพิ่นว่า นี่แหละครับ นะครับ
ข่อยสิไปซื้อ
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ข่อยสิไปซื้ออันมาเบิ่งไว้อยู่ เพราะว่าข่อยช่วงนั้นข่อยเฮ็ดเลข
เพราะว่าบ่าวเฒ่าเห็นแล้วเพิ่นส่งให้งวดที่แล้ว ก็จังว่ามื้อนี้มาหาแม่เพิ่น
เออ
เอาขอบคุณแม่เพชรท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ค่ะแม่เพชร
ครับ สวัสดีครับ
นึกว่าสิบ่มาหา
ไม่